โอเคครับก็สวัสดีครับเรียบร้อยครับไอ้พระเอก ไอ้หนุ่มหล่ออู้
อ่ะอ่ะลงไปดูใกล้ๆหน่อย
ลงแล้ว ไปเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างครับอู้ฝุ่นฝุ่นโอ้
ไปได้
เรียบร้อยพระเอกเมืองช้าง ไอ้รูปหล่อ <laughs> เรียบร้อยรูปหล่อแต่หล่อน้อยกับผมอ่ะเอออย่างนี้แหละ ว่าไงพระรูปหล่อ <laughs> เรียบร้อยพระเอกเมืองช้าง โอ้ขึ้นได้เร็วสวะ อะไรวะ ไก่จะไม่เอาช็อตเด็ดซะหน่อยโอ้ คนหล่อน้อยอย่างนี้แหละ สู้คนหล่อมากมันผมไม่ได้หรอก <laughs> ดันลงน้ำเลย อากาศร้อนจัดครับหมอตาลก็ยังจวดคือเก่าพี่น้อง อากาศร้อนครับวันนี้ หมอตาลก็ยังจวดเหมือนเดิมครับแม่ วันนี้ไม่มีของมาฝากเลยอ่ะ ไม่มีน้ำมาลงมาฝากเลยครับอากาศร้อนวันนี้ ทีดันน้ำไปเลยเนี่ย ดวลกับจอห์นเดียครับผมหมอตาล แต่จอห์นเดียเขาตู้แอร์ครับ <laughs> แต่ส่วนหมอตาลแอร์ธรรมชาติครับผม ดวลกันหน่อยครับนี่ ปาดปาดปาดของเขาสบาย เล็กพริกขี้หนูครับหมอตาล นี่นี่ นี่ ไม่ยอมแพ้ครับนี่ แรงครับ จิ๋วแต่แจ๋วครับนี่ โอ้ดูคันใหญ่ไปเลยป่ะ โอ้ทำไมเขานิ่มแท้ เขานิ่มๆเลยครับหมอตาล ดะละกระแชงคะเนี่ย หมอตาลใส่จนกันแชงเลยครับแต่ฝั่งโน้นเขาใจเย็นตึ๊บครับตู้แอร์ อ้าว จอดเลยครับโดนตู้แอร์มาขู่ครับผม <laughs> ได้จอดดูตู้แอร์ดันเลยล่ะสิท่า
ไปแล้วตัวเอง
<laughs> ฮะ
ไปแล้วตัวเอง
ไป
นี่แหละ
โอ้โหกลัวหมอตาลครับอยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่าว่ะ เปิดอาลาดเลยครับไปแล้วตู้แอร์ สงสัยกลัวหมอตาล ไปแล้ว
มันรูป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 ไปแบบ
<laughs>
เชื่อด้านใดเนี่ยดู ทีเดียว
ดันทีละนิด
ไม่โคมาเคลียร์เลย
โอ้โห
โอ้เมื่อกี้นนถอยหลังไปไหม
เกือบเตลิดบ่
ไม่มันไม่เป็นไรหรอกมันติดแล้วทีนี้มันมันโยกเอาดำลงอ่ะ
อืม
โยกถอยหลังอ่ะ
อ๋อ
แล้วมันหักลงหักลงหักลงเออนนนะ จะหาโยกถอยหลังโยกไปหน้าดีกว่า
นู่นน่ะเห็นไหมรอยมันหักลงกับดิน
นั่นแหละมันดูดลงไปเลย
มาแล้วครับไอ้พระเอก เกือบตีลังกาแล้วเมื่อกี้น่ะ ดูดินมันหักลงไปครับ ดินมันซุดเพราะว่าเทใส่น้ำไปเลยครับ สงสัยไม่กล้ามาเททางนี้วะ <laughs> สงสัยจะรอเททางนู่นแหละ ไม่กล้ามาแล้ว <laughs> มาทางนี้แต่กลัวอีกมั้งนี่ เดี๋ยวจะกล้ามาเททางนี้ไหม โอ้ยังมาครับยังมาครับโอ้มันน่วมหมดแล้วด้วยนี่ อ๋อไม่ใช่จะถอยมาหาเรานี่บ่ แม่งถอยมาหาเฮาเสยป่ะ เอามามาสันมาเอกเอก เบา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  เบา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  โอ้ยดับเสยป่ะ พอแล้วพอแล้วเห็นเลย ถอยเตลิดไม่ได้ครับถอยเตลิดเป็นเรื่องครับ โอ้โห วิ่งอยู่สองคันครับโอ้ยจะเสร็จง่ายไหมแบบนี้นะ เอาเดี๋ยวไปดูสิบล้อกันบ้างครับ ไหวไหมสิบล้อ เอ้า โอ้เทเลยครับ โทหนึ่งปะทะสิบล้อแล้วครับนี่ ใกล้ๆกันเลยโอ้คนละข้างกองดินเลยเอ้า โอ้ ไม่ติดเยอะแต่ลูกพี่ ก็เหลือครึ่งคุณไหม อู้เดี๋ยวไปดู พลังพี่หลงหน่อยครับ โอ้คันนั้นหอดปุ๊บปุ๊บเลยครับ เอา โอ้โอ้โอ้คนติดลมโอ้ เอา ฝั่งนี้โทหนึ่งครับนี่ ท้าสิบล้อเลยสิ โอ้โอ้ โอ้โอ้ เดินหน้ากับล็อกแปะ โอ้แรงจัดครับ ปะทะทีมงานสิบล้อครับนี่ เอาลองใหม่สิล็อกแปะ อึบอึบอึบว้าว โอ้ พลังพี่หลงเทอร์โบครับนี่ โอ้ พี่หลงเทอร์โบครับ หอนหวานจัดเลย ไหวเปล่าไหวเปล่า เดี๋ยวมาดูใหม่ครับ โอ้แรงจัดครับ โอ้ เกือบได้แล้วอ่ะ โอ้ เทรถหัวหน้า ไม่ไหวครับไม่ไหว ไม่ไหวอย่าฝืนครับแม่แบกมาเต็มกล่องเลย เอายกน้ำสุดแล้วบ่นี่ โอ้นึกว่าสุดแล้ว โอ้หอนจัดครับหอนหวานจัดเลย โอ้เทครึ่งนึงครับ อีกครึ่งนึงเดี๋ยวค่อยเข้าไปเทข้างใน โอ้ แรงจัดครับแรงจัด แต่ไปไม่รอดครับเพราะว่าหนืดจัด แล้วก็ใส่มาเยอะจัดครับผม ต้องเปลี่ยนเลนเลยครับ ไปเลนใหม่เลย โอ้ อึ๊บว้า เทเลยลูกเป้ นี่ โอ้ลงอยู่ครับ แต่น่าจะติดกระบะเยอะเหมือนกันนะนี่ หอนจัดครับ ไป มาดูฝั่งโทนหนึ่งบ้างครับแม่มันจัดเลยพี่น้องเอ้ย มันหยดติ๋งเลย คนหล่อน้อยครับนี่ <laughs> โอ้ มาแบบเฮยตะลุมเลยครับ โอ้แรงจัดครับ อ๋อ <laughs> โอ้แรงจัดเลยพี่น้อง มาแบบไม่มีหลุมเลยทีเดียว โอ้ เดี๋ยวมาดูเจ้านี้กันบ้างครับแม่ โอ้ แรงจัดสัมผัสได้ครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าถอยขึ้นเทได้ไหม ฮึบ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  โอ้หม้อใหญ่ครับหม้อใหญ่แม่งไงกลุ่มทีมเลย สู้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  ว้าว ว้าว โอ้แรงจัด โอ้ ออดว่ะ แม่งโอ้สุดจัดครับพี่น้อง สุดจัดเลย บอกบอกได้คำเดียวว่าสุดจัดครับพี่น้อง ว้าว ว้าว แม่รถไถทำเสียจังหวะครับ ไปได้ครับไปได้ครับ โอ้ว้าว วู้สุดยอดเลย โอ้สุดจัดเลยอ่ะสุดยอดเลย <laughs> โอ้แรงจัดสัมผัสได้หมอตายังยอมแพ้เลย โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย แรงจัดสัมผัสได้ครับ โอ้โห โอ้ โอ้สุดจัดประหลัดบอกเลยครับ โอ้ นี่ แม่ รุ่นไหนไม่เกี่ยวครับ อยู่ที่ว่าอะไรอยู่ใต้หัวเก๋งครับผมแม่สุดจัดเลย แจ่มไหมล่ะแจ่มไหมล่ะ แม่ นี่ครับ สำคัญนะคืออะไรอยู่ใต้หัวเก๋งครับผม แม่ สุดยอดเลยลูกเป้ แจ่มจันทร์ <laughs> ไม่มีคำจะบรรยายครับ แรงไหมมาตัน แรงไหมโอ้ยกนิ้วให้เลยครับ <laughs> โอ้ยอมยอมยอม ว่าไงพระรูปหล่อ <laughs> เดี๋ยวรอดูสิบล้อมาอีกครับตอนนี้ยังไม่มาเลยแม่งโคตรมันเลยว่ะ ว้าเอ้ย โอ้ไม่ค่อยติดครับ เดี๋ยวรอดูสิบล้อมากันโอ้มันโยกแรงแท้ เออ มาแล้วครับ ตัวแรงของเรา เดี๋ยวมาลุ้นดูเที่ยวนี้จะขึ้นเทได้ไหม โอ้แต่แรงจัดครับคันนี้ ยอมรับเลย เดี๋ยวมาดูเที่ยวนี้ครับ โอ้ เลือกเหลี่ยมดีครับรอบนี้ โอ้ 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 โอ้เสิร์ฟถึงที่ครับผม อืม โอ้สุดจัดเลย เสิร์ฟถึงที่ครับแหม เก่าแต่เก่าครับ ขุมพลังมหาศาลเลย โอ้เสิร์ฟถึงที่ครับเสิร์ฟถึงที่แม่แน่นอนจริงๆเลยอะ อย่างชอบเลยอะแรงอะ <laughs> โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้ได้ใจเลยครับเอาใจผมไปเลยครับแบบนี้ สุดจัดเลยอ่ะ ไม่แน่ใจว่าเครื่องเท่าไหร่ครับ แต่รู้ว่าแรงอ่ะ แรงใช้ได้เลยครับ เอาเรื่องครับเอาเรื่อง นี่ โอเคครับเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับผมเนาะเผื่อจะมีอะไรมันๆให้ดูกันอีกเนาะ <laughs> คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผม บายบายครับสวัสดีครับ